นักศึกษาทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เนาะเราจะเรียนในหัวข้อเคมีอาหารของน้ำนมและผลิตภัณฑ์นมนะคะ ของวัตถุประสงค์ในหัวข้อนี้นะคะก็คือรู้องค์ประกอบแล้วก็โครงสร้างทางเคมีของน้ำนม 2เข้าใจการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของน้ำนมนะคะ ปกติถ้าเรียนคาบนี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะอัปโหลดลงไปใน Classroom นะคะก็จะมี Classroom ของเคมีอาหาร2เดี๋ยวครูจะให้ลิงก์เข้าไปในกลุ่มไลน์ของเรานะคะแล้วก็ถ้าต้องการที่เป็น PDF ไฟล์นะคะก็สามารถดาวน์โหลดได้นะคะลูก มาต่อกัน ทีนี้ในหัวข้อนี้นะคะ มาทำความรู้จักกับน้ำนมก่อนเนาะปกติเราก็ คุ้นเคยนะตั้งแต่ตอนสมัยเป็นเด็กแล้วเนาะที่เราทานดื่มนมเนาะนมเป็นยังไงก็เป็นของเหลวนะคะสีขาวก็ผลิตจากต่อมน้ำนมของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็คือคนด้วยเช่นกันเนาะโดยทั่วไปก็จะมีน้ำเนาะประมาณสัก 85-87% ก็คือจะเยอะมากแล้วก็สารอาหารอื่นๆนะคะ เป็นที่ทราบเนาะว่าน้ำนมเป็นสารอาหารที่ครบถ้วนก็จะใช้สำหรับให้ทารกแรกเกิดเนี่ยได้รับประทานนะคะหรือ ตัวน้ำนมเองนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์เริ่มต้นเนาะที่จะเอาไปทำผลิตภัณฑ์ต่างๆอาจจะเป็นใส่ในเค้กใส่ในเบเกอรี่นู่นนี่นั่นใช่ไหมคะหรือไอศครีมหรือตัวผลิตภัณฑ์ของเขาเองอาจจะเป็น นมสด นมเปรี้ยวนะคะหรือว่าชีสหรือว่าเนย ทีนี้ ถ้าน้ำนมที่ผลิตจากสัตว์ที่หลากหลายแตกต่างกันเนาะมันก็จะมีองค์ประกอบทางเคมีที่ต่างกันก็จะส่งผลต่อทางกายภาพหรือว่าการใช้งานที่แตกต่างกันนะเรามาดูของนมวัวนะคะ นมวัวก็จะมีปริมาณเคซีนที่สูงมากๆเลย เหมาะสำหรับการผลิตเนยแข็งนะคะส่วนนมแพะล่ะนมแพะเป็นยังไง มีไขมันเนาะโมเลกุลของไขมันเล็กกว่านมวัวก็ย่อยง่ายกว่าถ้าสมมติว่าใครแพ้นมวัวมีใครแพ้นมวัวบ้างไหม ไม่มีเนาะก็ ลองเลือกทานนมแพะดูได้แต่ว่ากลิ่นเนาะก็ต้องมีวิธีการ กำจัดกลิ่นออกไปเนาะเพราะว่ามันก็จะมีอาจจะกลิ่นสาบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องทำการพาสเจอไรส์นะคะหรือมีขั้นตอนเสริมพวก flavor อื่นๆเพื่อให้มันทานได้ง่ายนะคะส่วนนมแกะก็จะมีปริมาณไขมันโปรตีนสูงกว่านมวัวนะอันนี้ทำเนยแข็งแบบพรีเมียมนะคะถ้าจะเป็นนมควายใช่ไหมคะไขมันจะสูงเนาะประมาณ 7-8% อันนี้คือสูงมากอันนี้เหมาะสำหรับทำมอสซาเรลล่าชีสใช่ไหมคะถ้ากินพิซซ่าใช่ไหมคะ ตัวนี้แหละที่เขาจะโรยข้างหน้ามันเนาะอาหารเนาะน้ำนมก็คือเป็นของเหลวใช่ไหมคะก็จะสร้างแบบเป็น emulsion ใช่ไหมโครงสร้างของมันเป็นประเภทแบบไหนคะ น้ำมันใน น้ำใช่ไหมคะ oil in water งงไหม oil in water คืออะไร รู้ไหม เออ ใช่ ก็คือน้ำอ่ะ น้ำมันเป็นองค์ประกอบเยอะๆใช่ไหมคะตั้ง 82%ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็จะมีโมเลกุลของไขมันที่เป็นแขวนลอยอยู่ตรงนั้นนี่คือ oil in water ย่า แล้วก็จะมีองค์ประกอบของพวกธาตุนมต่างๆเนาะ เดี๋ยวเราค่อยพิจารณาทีละ step นะคะ มาดูส่วนประกอบแรกอันนี้ที่ครูเล่าไปแล้วเนาะก็คือเนี่ย เราดูเนี่ยน้ำนมใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็มีน้ำเนี่ยน้ำเนี่ย 85% น้ำมีหน้าที่อะไรบ้างในนี้ก็คือเป็นตัวกลางเนาะให้ตัวของโปรตีนไขมันกระจายอยู่เนาะเป็นลักษณะ emulsion ใช่ไหมคะที่บอกไปเป็น oil in แล้วก็ช่วยละลายตัวทำละลายพวกน้ำตาลใช่ไหมคะหรือวิตามินและธาตุต่างๆนะคะ มาดูตัวที่สองไขมันนม ไขมันนมตัวนี้นะคะมันจะอยู่ในรูปของไตรกลีเซอไรด์ใช่ไหมคะ หรือจะเรียกว่าเป็นมันเนยเนาะตัวนี้ก็ให้พลังงานอันนี้เราเรียนมาแล้วเนาะทีนี้ตัวของกรดไขมันน้ำนมเนาะที่เป็น short chain fatty acid short chain คืออะไร สายสั้นๆเนาะสายสั้นๆมาดูโครงสร้าง อ่ะไปแล้วเหรอ โครงสร้างเนาะ ตัวของ CH3 ใช่ไหมคะโครงสร้างทั่วไป ตึ๊ด แล้วก็ COOH ใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็ C 1ตัว C ตัวที่2 C ตัวที่3 C ตัวที่4นะคะอันนี้แขนมันเนี่ยก็จะเป็น ไฮโดรคาร์บอนใช่ไหมคะ1 2 3 4ประมาณอันนี้จะเป็นโครงสร้างทั่วไปใช่ไหมคะของไขมันทีนี้ถ้าเป็นC จำนวนคาร์บอนเนาะถ้าประมาณ2 ถึง 6เนี่ยมันก็จะระเหยได้ง่ายเนาะมันจะทำให้ได้กลิ่นของไขมันนม พอนึกภาพออกเนาะ ระลึกชาติเรานิดหนึ่ง มาต่อทีนี้เอ๊ะนอกจากกรดไขมันหรืออื่นแล้วมีอะไรบ้างก็มีฟอสโฟลิปิดใช่ไหมคะมีคอเลสเตอรอลมีแคโรทีนอยด์เนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นรูปแล้วที่เป็นอันนี้เขาส่องกล้องเข้าไปเป็นตัวเม็ดไขมันที่มันกระจายอยู่ตรงของน้ำนมเนาะ พยายามนึกภาพตามเนาะโอเค ทีนี้มาดูตัวต่อไปโปรตีนในน้ำนมมีอะไรบ้างเราดูภาพใหญ่เนาะเราดูชาติแป๊บนึง อันนี้จากน้ำไปแล้วเนาะไขมันมาดูธาตุนมธาตุนมมีอะไรบ้างโปรตีนนมใช่ไหมคะโปรตีนนมมีอะไร
ที
อ่า
เว
ค่ะ ตัวของเคซีนมีเยอะที่สุดเนาะ 80% เนาะ เยอะกว่าหางนม เดี๋ยวเรามาดู detail ต่อไปเนาะ ทีนี้น้ำตาลนมล่ะ น้ำตาลนมก็จะเป็นน้ำตาลอะไรคะลูก อ๋อ แลคโตสค่ะ ก็แลคโตสมีอยู่ประมาณ 2.4 ถึง 6% นะคะ เนี่ยแลคโตสอยู่ตรงนี้ ทีนี้ มันจับกันยังไง แลคโตสมันเป็นน้ำตาล สองโมเลกุลเนาะหรือโมเลกุลคู่ใช่ไหมคะ คืออะไรก็จะมีกลูโคส1โมเลกุลกับอะไรคะ
แลคโตส
กาแลคโตส1โมเลกุลจับกันด้วยพันธะอันนี้ตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าตำแหน่ง เบต้าเนาะตำแหน่งที่1เบต้า1 4เนี่ย1กับ4เนี่ยมันจับกันใช่ไหมคะ ชื่อพันธะมันว่าพันธะไกลโคไซด์นะคะลูกตัวนี้เนี่ยอันนี้เป็นเพราะว่าเราเรียนทางเคมีแล้วเราต้องรู้ชื่อมันเนาะชื่อศัพท์วิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ เคยท่องไหม มอนกลูกลูซูกลูฟักและกูกาเคยไหมม.6 ใช่ไหมกันน่าจะเคยได้ยินครูเล่าอยู่ <laughs> อ่ะเรามาดูเจาะเฉพาะ ไอแลคกูกาแลคกูกาคืออะไรก็คือแลคโตส แลคโตส มันมาจากกลูก็คือกลูโคส กับกาแลคโตส โอเคไหม นี่คือ แลคกูกาเนาะพอให้มันคุ้นๆเนาะ ทีนี้แล้วก็มีตัวของวิตามินกับเกลือแร่นะคะก็จะมีพวกวิตามินที่ละลายน้ำได้กับวิตามินที่ไม่ละลายน้ำก็ผสมอยู่ในนี้นะคะอันนี้ก็จะช่วยพวก เสริมสร้างความแข็งแรงแล้วก็กระดูกและฟันเช่นกัน ทีนี้เรามาดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนาะเคมีโปรตีนในน้ำนมนะคะ มีอะไรบ้าง เคซีนเล่ามาแล้วเนาะโปรตีนน้ำนมมีอะไรเนาะ เคซีนใช่ไหมคะกับเวย์ใช่ไหมคะลูก เคซีนโครงสร้างมันเป็นโปรตีนแบบฟอสโฟโปรตีนนะคะก็อันนี้จะมีเยอะเนาะมีเยอะกว่าเวย์นะ 80% ก็จะมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายครบถ้วนเหมือนกันนะคะ โครงสร้างมันเป็นยังไงโครงสร้างมันชื่อเนาะชื่อมันคือเคซีนไมเซลเนี่ย มันเป็นยังไงเนาะ ก็เป็นเคซีนรวมกับฟอสฟอรัสกับแคลเซียมใช่ไหมคะมันก็จะมีส่วนที่ชอบน้ำกับไม่ชอบน้ำใช่ไหมคะอันนี้นึกภาพตามเนาะอันนี้เขาจะทำโครงสร้างให้ดูไอ้ที่เป็นกลมๆเป็นเขาเรียกว่า sub-micelle sub-micelle คืออะไรก็คือ micelle หลายๆตัวหลายๆตัวนะคะรวมกันมันเกี่ยวกันด้วยอะไรเกี่ยวกันด้วยเห็นไหมเส้นเนี่ยแคลเซียมกับฟอสฟอรัสใช่ไหมคะมันก็เกี่ยวกัน อยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะแขวนลอยอยู่ oil in water เนาะก็คือมีทั้งตัวของโปรตีนมีไขมันเนาะก็จะอยู่ในรูปของ ไฮโดรคอลลอยด์เนาะแขวนลอยอยู่ในน้ำนมนั่นนะคะ มันก็จะเป็นทรงกลมใช่ไหมคะถ้าเราถ่ายส่องกล้องเข้าไปทีนี้ ตัวแคลเซียมกับฟอสเฟตมีหน้าที่อะไรมีหน้าที่อะไร ในเคซีนไมเซล ให้คงตัวใช่ไหมคะนี่ไหมเด็กเนี่ยมันเกี่ยวกันอยู่แต่ละตัวแต่ละตัวอย่างเงี้ย โอเคไหมทันไหมอ่ะทีนี้เรามาดูซิว่า เมื่อกี้เนี่ยเคซีนโปรตีนน้ำนมมันจะมีเคซีนกับเวย์เนาะมันจะแยกกันยังไง เราจะแยกเคซีน โดยการตกตะกอนใช่ไหมคะตกตะกอนเพื่ออะไรผลิตเนยแข็ง โอเคไหม ด้วยวิธีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาดูกันส่วนตัวเหลือๆที่เป็นน้ำที่มันแยกออกมาเนี่ยมันคือเวย์เนาะเราจำไว้ก่อนเดี๋ยวติ๊กไว้ก่อน ตกตะกอนด้วยวิธีอะไรบ้างอ่ะด้วยอะไรเอ่ยวิธีที่หนึ่งทำอะไร กรดเนาะกรดตัวนี้ก็อาจจะใช้กรด เป็นพวกสารเคมีเนาะแต่ว่าอันนี้เป็น food grade เนาะที่เราทานได้ใช่ไหมคะหรืออาจจะเป็นพวกซิตริกหรือกรดมะนาวใช่ไหมคะปรับก็วัด pH ไปเลย 4.6 4.7 ใช่ไหมคะให้มัน isoelectric point เนี่ย เท่ากับเป็นโปรตีนของเคซีนความหมายคืออะไรก็คือ ประจุรวมใช่ไหมคะประจุรวมเป็นศูนย์มันก็จะรวมตัวกันโปรตีนก็ตกตะกอนใช่ไหมคะอันนี้คือย้อนระลึกไปถึงเคมีพื้นฐานแล้วเนาะ ทีนี้อีกวิธีที่สองตกตะกอนด้วยอะไรคะ จุลินทรีย์เนาะจุลินทรีย์ที่ผลิตกรด ยาผลิตกรดแลคติกเนาะ พอบอกว่าเป็นกรดปุ๊บอ่ะมันก็จะมีความ เป็นpH ใช่ไหมคะ pH มันก็จะต่ำมันก็จะช่วยในเรื่องของการตกตะกอนนี่คือหลักการเดียวกัน อีกวิธีที่สามทำอะไรคะใช้เอนไซม์อะไรลูก เรนนินใช่ไหมเรนนินอันนี้ในอุตสาหกรรมก็จะใช้ตัวนี้เนาะก็จะตัวเอนไซม์ก็จะย่อยโมเลกุลของเคซีนให้มันเล็กลงนะคะลูกแล้วก็แต่เวลาเราใช้เอนไซม์เรนนินใช่ไหมคะก็ต้องใช้เติมแคลเซียมเข้าไปด้วยเพื่อให้มันทำงานได้ดีขึ้นใช่ไหมคะแต่ในทางปฏิบัติในโรงงานอุตสาหกรรมไม่ได้ใช้วิธีใดวิธีหนึ่งแต่เขาใช้ร่วมกัน ก็ดูว่าเขาอยากได้ยิวเยอะแค่ไหนอยากได้คุณภาพของตัวเนยแข็งแบบไหนใช่ไหมคะขึ้นอยู่กับว่าผู้บริโภคเขาต้องการอะไรใช่ไหมคะมันตอบสนองผู้บริโภคเนาะ โอเค ทีนี้มาดูเวน้องเวดูซิเวก็คือเราแยกเคซีนออกมาแล้วใช่ไหมไอตัวของเหลวอ่ะของเหลวที่มันเหลือนี่คือเว ใช่ไหมไอตัวเนี้ยก็เอาไป ทำให้มันเสียสภาพได้เนาะแล้วก็ไปตกตะกอนด้วยความร้อนก็ทำแห้งอีกทีนึงให้มันได้เป็นผงๆใช่ไหมก็จะมีอะไรบ้างมีอยู่4ตัวนะนี่เนี่ยเราคุ้นเคยมากสุดก็คือ bovine serum albumin เนาะแต่ว่าตัวที่เยอะเนี่ย beta-lactoglobulin เนาะเยอะที่สุดใช่ไหมคะ หางนมคืออะไร คุ้นไหม หางนม นักกีฬากินอะไร เวใช่ไหม หางนมมันก็คือมันก็จะมีสองบริบทเนาะ ถ้าในความหมายของเวก็คือเราตกตะกอนเคซีนออกมาแล้วไอ้น้ำที่มันเหลือๆนี่คือเวเนาะแล้วก็ไปทำให้มันเป็นผงเป็นแห้งอะไรอย่างเงี้ยไปนี่ก็คือเวแต่ถ้าเป็นความหมายของ skim milk ที่เราใช้เวลาเราทำพวกผลิตภัณฑ์ใช่ไหม มันก็คือนมผ่านมาเนยก็คือแยกเอาไขมันเอาครีมนมออกมันก็ยังเหลือโปรตีนอยู่ตรงนั้นอยู่ใช่ไหมคะนี่คือความหมายของมัน นักกีฬา เลือกกินอะไรดี นักกีฬาหรือคนต้องการลดน้ำหนักเลือกกินอะไรดี ทีนี้เรามาดูเวมันดูดซึมเร็วเนาะถ้าคนต้องการสร้างมวลกล้ามเนื้อ มันสร้างได้เร็วเนาะมันก็จะมีตัวถ้าเป็นเวมันก็จะมีตัวลิวซีนเนาะเยอะ อันนี้สร้างมวลกล้ามเนื้อได้สูงเนาะแต่ปัญหาคือ หิวบ่อยใช่ไหม เนี่ยมันก็หิวเนี่ยมันมีการมีความเผาผลาญ ทีนี้เราจะกินอะไรดีถ้าเกิดอยากจะลดน้ำหนักกินอะไร อยากเป็นนักกีฬาสร้างกล้ามเนื้อ ก็กินเวย์กินตอนเช้า เนาะหรือกินตอนหลังออกกำลังกายแต่แบบหิวอ่ะหิวกินเคซีนเนาะมันจะอิ่มนาน เพราะว่ามันเอาไขมันออกไปแล้วไงเอาไขมันครีมนมออกไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นพวกโปรตีนพลังงานของโปรตีนโอเค ทันไหมเรามาดูการตรวจสอบคุณภาพน้ำนมดิบ ตัวทำไม ในฐานะเราเป็นนักเทคโนโลยีการอาหาร เราไปทำงานหน้างานเนาะเราเป็น QC ใช่ไหมคะ ทำงานอยู่ตรงแพลตฟอร์มนี้คือหน้างานเนาะตอนรับซื้อน้ำนมดิบจาก เกษตรกรใช่ไหมคะ หรือจะเป็นหน้าโรงงานอย่างเงี้ยดูทำไมเพราะว่าเอาไว้ กำหนดราคารับซื้อน้ำนมที่แรกเข้าเนาะว่าคุณภาพเป็นยังไงก็จะดูทั้งทางด้านกายภาพดูเคมีใช่ไหมคะดูจุลินทรีย์ไปเทียบดูกับเกณฑ์มาตรฐานของมกอช.ที่เขากำหนดไว้หรือทางโรงงานเขาต้องการคุณภาพน้ำนม ที่ดียังไงของเขานะคะเรามาดูสิดูสีอ่ะ ตอนแรกอะดูตรงหน้างานเนาะเขาจะเรียกว่า แพลตฟอร์มแหละใช่ไหมดูแพลตฟอร์มดูหน้างานอะแต่ถ้าแบบวัดลึกๆวัดแบบความซับซ้อนยุ่งยากอันนี้ก็คือเป็นตรวจในแลบเนาะดูนะดูสีก่อนสีน้ำนมปกติสีเป็นยังไง ขาวเนาะลูกเนาะสีขาวสีขาวนวล กลิ่นต้องดมกลิ่นด้วยเนาะกลิ่นก็คือเป็นกลิ่นของนมเนาะไม่ใช่ไม่มีกลิ่นเปรี้ยวหรือกลิ่นแบบ ที่มันจะแบบผิดปกติใช่ไหมคะทีนี้ก็ดู pH วัด pH ก็ไปใช้เครื่อง pH meter ได้เนาะ น้ำนมวัวนะ มันจะ pH ประมาณ 6.6 ถึง 6.8 แต่เนี่ยสมมติว่าเกษตรกร เลี้ยงวัวแล้ววัวเป็นโรคเต้านมอักเสบใช่ไหมคะ pH มันก็จะขึ้นเนาะจะออกเป็นด่างใช่ไหมคะนี่คือเป็นการตรวจเบื้องต้นเนาะ ถ้าเป็นตรวจแบบในแลบเนาะอาจจะต้องเข้าไปดูว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันนมเปอร์เซ็นต์ของแข็ง หรือ พวกโปรตีนน้ำตาลอะไรต่างๆเนี่ยมันตรงตามมาตรฐานของมกอชเขากำหนดไว้ไหมเนาะถ้า เกษตรกรบางคนต้องการน้ำหนักนมตัวเองเยอะๆฉันแอบเติมน้ำได้ไหม เราก็จะมีวิธีตรวจเนาะ ก็ตรวจแบบ ตรวจจุดเยือกแข็งมันจะมีเครื่องมันชื่อเครื่องมา cryoscope ใช่ไหมคะลูกอันนี้ตรวจว่าใส่เติมน้ำลงไปหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าถ้าน้ำนมคุณภาพดีเนาะจุดเยือกแข็งมันอยู่ประมาณเนี้ย0 -0.2 52เนาะถึง -0.525 องศาเซลเซียสมันจะเป็นเครื่องของมันเนาะ cryoscope หรือถ้าไม่มีเครื่องเราตรวจได้ยังไง ใช้การวัดค่าความถ่วงจำเพาะเนาะเคยเห็นไหมไอตัวแลคโตมิเตอร์ ใช่ไหมเคยนะทีนี้ค่าน้ำนมของค่าความถ่วงจำเพาะเนาะของน้ำนมเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1.028 ถึง 1.034 กรัมต่อ ml เนาะแต่ว่าเวลาวัดวัดที่ 20 องศาเซลเซียสถ้ากรณีที่ไม่ได้ 20 องศาเซลเซียสมันก็จะมีบวกขึ้นมันจะมีตารางให้เราเทียบอยู่นะคะลูกเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึง อันนี้ครูให้ข้อมูลเอาไว้เบื้องต้นนะคะอันนี้จะเป็นค่ามาตรฐานของมกอชนะคะว่าเขาต้องการเกณฑ์เท่าไหร่นะไปดูได้นะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างซิว่าเขาตรวจคุณภาพน้ำนมดิบนี่คือตรวจอะไรบ้างอย่างเช่นเนี่ยดูทดสอบการตกตะกอนนมด้วยแอลกอฮอล์เนี่ยถ้านมบวกน้ำใช่ไหมเติมน้ำลงไปเนี่ยเห็นไหมเห็นตะกอนไหมคะลูก นี่แหละเนี่ยมีตะกอนเนี่ยก็ใส่แอลกอฮอล์นะแอลกอฮอล์ 68% เนาะใส่ไป อัน1ต่อ1เนาะก็คือนม 2 ml เนาะบวกแอลกอฮอล์ 2 ml ก็ปิดฝาก็ คว่ำหงายคว่ำหงายเนาะ ก็เริ่มเห็นแล้วอ่ะ2 นาทีก็เห็นแล้วอ่ะ เนี่ยนี่คือเติมน้ำใช่ไหมคะ หรือ ทดสอบความเป็นกรดของน้ำนมโดยการไตรเตรเนาะน้ำนมปกติมันก็จะมีความเป็นกรดอยู่ ไม่เกิน 0.2 ไม่เกินโดยการไตรเตรใช้อะไรก็เอานมเนาะใส่ตัวขวดรูปชมพู่ใช่ไหมคะ ไตรเตรด้วยอะไร โซเดียมไฮดรอกไซด์เนาะก็จะใช้ตัวฟีนอลทาลีนเป็นตัว indicator นะคะถ้าเนี่ยเห็นไหมมันจะออกสีแบบเป็นแบบออกชมพูออกม่วงนิดๆใช่ไหมคะแล้วก็ทดสอบดู ก็จะเห็นความแตกต่างเนาะ ทีนี้เมื่อกี้ที่บอกแล้วดูว่าเอ๊ะเติมน้ำลงไปหรือเปล่า ก็ดูความหดเฉพาะอันนี้จะเห็นที่ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่าอันนี้ตัวแลคโตมิเตอร์เนาะ ก็จะจุ่ม ตัวใช้ตัวกระบอกตวงเนาะไซส์ 250 ml นะคะ ก็ใส่เข้าไปให้มันเต็มตามขีดมัน เสร็จแล้วก็จุ่มแลคโตมิเตอร์ลงไป แล้วก็อ่านค่ามันเนี่ยที่มันขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวจะมีวิธีอ่านอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็คำนวณดูว่ามันอยู่ในช่วงเกณฑ์มาตรฐานของพกอชหรือเปล่านะคะ เข้าใจไหม โปรตีนหลักในน้ำนมคืออะไร ทวนซิ
เคซี
กับอะไรลูก
เอ
ถูกต้องค่ะ ถ้าจะตกตะกอนเคซีนทำยังไง ตกตะกอน
ใช้กรด
ใช้กรดเนาะ ใช้อะไรอีกได้บ้าง
เอนไซม์
เอนไซม์โอ้ขอบคุณค่ะที่เข้าใจ ถ้าจะตรวจคุณภาพของน้ำนมดิบเนาะ ตรวจอะไรบ้างลูก ดูสี ใช่ไหมคะ
กลิ่น
กลิ่นใช่ไหมคะ แล้วก็ดูต่างๆที่เป็นจะเป็นเรื่องของ ความผงจำเพาะใช่ไหมคะเมื่อกี้นี้หรือจุดเยือกแข็ง อันนี้ก็จะค่อนข้างตรวจเยอะอยู่เหมือนกัน หรือตรวจทางด้านจุลินทรีย์ แต่ครูก็ยังไม่ได้ลงลึกของจุลินทรีย์ให้เนาะมันก็จะเป็นคอร์สคร่าวๆนะคะนี่ครูจะแนะนำตัว เอกสารหรือหนังสือแล้วไปอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ พวก Dairy Science ใช่ไหมคะ สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ สำหรับชั่วโมงนี้นี่ขอจบลงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้าใจ ขอบคุณค่ะ